นะฮะตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางกันมาแล้วตอนนี้เราอยู่แถวแยก
ว่าเรานั่งบนรถนะไม่ได้เดินนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า
น้องหูช้าง
หนองอะไรนะ
น้องกี่
หนองกี่
อันนั้นเนื้อย่าง
โอเคอร่อยที่ไหน
ถ้ากะหรี่อ่ะ
แบงค์ตัวตึงนะครับวันนี้เรากับทีมงานอ้าวจัมโบ้ เขาดีว่าโอ้จัมโบ้วันนี้ออกมาครบเซตนะครับผมแม่กับจอเจเจเราก็ออกมาด้วย เราก็ กำลังจะไปที่ไหนกันเราไม่บอกนะตอนนี้ มันเป็นคอนเทนต์นะฮะพวกนี้เราจะ ช่วงนี้เราอาจจะมีอะไรปล่อยออกมาให้เฮฮาปาร์ตี้กันปาจิงโกะกันอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้ยกลิ่นแม่งดีหมายเลย
เนี่ยดูดิ
แบงค์ไอ้ขวดโตไม่ได้ยินเหรอ
กูกำลังเป็นการเป็นงานแม่งกลิ่นดีชิบหายเลย
ไม่กลิ่นข้างนอกเขามีกลิ่นอโรมาครับ
กลิ่นอะไรนะกลิ่น aromatherapy โอเค
แบงค์บอกไอ้เหี้ยนี่อะไรของมึงนะวะเนี่ย
นะครับก็กำลังเดินทางมาแล้วตอนนี้เราอยู่ แถวแยกอะไรสักอย่างนั่นแหละเราไม่รู้
ให้ดูในรถเอกราชเมาไอ้เหี้ย
ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค
ต้องพวกมึงนอก
ตอนนี้เราก็ ถึง โรงพยาบาลชลบุรีแล้วแต่ว่าตอนนี้เราจะไปตรงไหนกันนะครับเราก็ ค่อยมาดูกันอีกทีตอนนี้นะครับผมเราก็ ตอนนี้เราก็ จัสตินบีเบอร์กันอยู่นะครับกับ การเดินทางในครั้งนี้ บอกเลยว่า น้ำมันไม่ได้เติม ตก มาตั้งแต่บ้าน ก็ยังมาถึงนะฮะอันนี้บอกเลยว่าของแท้ ของแท้นะครับอู่ไหนไม่รู้แต่ เราต้องไปทำบ้างแล้ว ตอนนี้เราต้องไปทำบ้างนะครับตอนนี้มีรถติดไฟแดงนะฮะหน้าเราจะแดงๆนิดนึง เฮ้ยมึงก็จอดชิดกูเกินไปไหมเนี่ย กูจะถอยหรืออะไรเนี่ย โอ้ กูมีกล้องเหรอเนี่ย
คันนู้นมันจอดเพี้ยนนุ่น
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามอสตอนออกมาจากห้องน้ำแล้วมอสจะรู้สึกยังไง เราไม่บอกนะครับว่าเราอยู่ปั๊มไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันโอ้สาวๆเดินลงมาจากรถนะครับ ตอนนี้เราก็ หันแพนไปหน่อย
ให้อภัย
แพนไปหน่อยให้อภัย
ให้อภัย
ตอนนี้ก็ถือว่าให้อภัย ตอนนี้ก็ถือว่าให้อภัยเลยตอนแรกโกรธๆอยู่ให้อภัยเลย <laughs> ให้อภัยกันเลยทีเดียวนะฮะ มีผู้ชายอู้ผู้ชายรออีกโอ้โหดูดิผู้ชายรออีก
คนหล่อเดินไป
เอ๊ะคนหล่อคนหล่ออยู่นี่คนหล่ออยู่นี่ นี่ครับคนนี้คนหล่อคนหล่อ
ขึ้นรถไม่ได้
นี่คนหล่อคนหล่อขึ้นรถไม่ได้ คือหล่อคนหล่อขึ้นรถไม่ได้นะฮะ
ขับตามก็
ตอนนี้เรากำลังจะไป จะหลบไหมไม่หลบเฉียวแม่งเลยยังไม่หลบนะ ยังไม่หลบแล้วถือว่าให้อภัยโอเคไม่เป็นไรเราถือว่าให้อภัย
ดีชิบหายแบงค์
แล้วโอ้ย
ถือว่าให้อภัยถือว่าให้อภัย
เชี่ยงานดีชิบหายเฮียรถที่เนี่ย
งานดีชิบหายเลยเป็นไงฮะตอนนี้ <laughs> งานดีโอเคเราก็กับงานดีตอนนี้เราก็จะผ่าน
ร้านนี้ที่จะมาออกดีกว่า
เบอร์ด็อกโอ้โหแน่นชิบหายเลยเฮียคนแน่นชิบหายเลยเบอร์ด็อก
ไม่เปิดเพลง
ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนแล้วเราดูกันครับเดี๋ยวตัดคลิปกันไงทีอุ้ย นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะชายหาดบางแสน เย้ เอากลับมา ซาเมซาเมโตซาเตซุเนเซเตริโมเย้ ตอนนี้เราก็มาที่ชายหาด
ด้วยไง
วันนี้เราก็มาชายหาดไอ้เหี้ยทำไมวันนี้ชายหาดมันเงียบขนาดนี้
ไม่ถึงแหล่ง
เรายังไม่ถึงแหล่งเลยยังไม่ถึงแหล่ง
เขาไปอยู่ร้านเหล้าอยู่
แบบเมื่อกี้มันได้จริงเว้ยโคตรน่ารักเลย
เย้เราก็กำลังจะมาถึงกาล่า โอเคอะไร ไอ้เอ้ยขำเอาเลย โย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  ใช่
อันนี้เราทำอะไร
ไม่เพื่อนมันเปลี่ยนมุมเวทีใหม่หรือว่าเอ็ม
ใช่ไม่เพื่อนไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค เมื่อกี้น้องทอม ก็ชูนิ้วให้ด้วยนะครับกับเขาคิดเขาคงว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แหละฮะ โอเค เราก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับเราเป็นยูทูบเบอร์กันตอนนี้แล้วก็น้องๆก็ ยกมือให้นิดนึงนะครับเราก็ ส่วนร้านนี้ก็เด็กสุดยอดมากเลยเขาจะบอกให้ร้านนี้แบบว่าเดอะซีนี่คือเป็นร้านที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสาวๆแบบ อันนี้เราก็มาถึงร้านวอนแล้ว แล้วจอดรถข้างหน้าแล้วจอดรถข้างหน้า โย่โย่โย่ตอนนี้เราก็ อ่ะไปนี่นะดูต่อ ตอนนี้กำลังดูต่อ เพลงมันได้มากเลยนะครับบอกไว้ก่อน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถ แล้วเราก็แบบว่าเพลงเหมือนจะได้มากกับเพลงนี้ It's been a long day
เขียน
Are you my friend ตอนนี้ก็เป็นการ
ตรงนี้เขาปิดเอาปกติไปทางเนี้ย
ตอนนี้ก็เป็น
มันฝรั่ง
ผมร้องเพลงพอไหมครับ Jimmy Gain and I tell you what about เอาครับ
วันนี้มีตลาด
วันห่างดิห่างห่าง
ห่างห่าง ห่าง ห่าง ห่าง
ห่างอะไรวะตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาด อะไรอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรไม่รู้ แล้วเราก็กำลังจะเดิน เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไป แล้วเราก็เดินไป แล้วเราก็เดินไปนะ <laughs> ใช่ไหมแบงค์ เรากำลังจะเดินไปแล้วก็จะเดินไป อันยังไงอะขายยังไงครับ
กล่องละ45 บาท
กล่องละ45 บาท เอาไหมเอาไหมมอส
คืออะไร
มันคืออะไรอ่ะพี่
มันทอด
ไอ้
มันม่วงเลยอยากกินมันม่วงพอดีเลย วันนาปา
วันนาปา
อ๋อตลาดวันนาปานะ
รู้ชื่อตลาดแล้ว
วันนี้มาไงไม่รู้
วันนาพาร์ค
เอ้ยสวัสดีจ้า
ปาร์ค
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> เย้ ไอ้ดูทมเชงก็มานะจ๊ะ ก็มีน้องๆมาทักทายนะฮะ น้องๆมาทักทายอันนี้เราเดินไปทางนี้ก่อนไหมจะเอาซูชิเอาอะไรไหม
ไป
ลอง
นี่ลองอันนี้
กินแล้วสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึก
เราเรียกว่าความรู้สึกเป็นยังไง
อะไรอ่ะเขาราดอะไรมา
เขาเรียกว่ามัน
มันเดี๋ยวดิ
ได้ถ่ายก่อนตอนนี้เราก็มาลองกันเลยนะครับว่า มันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า
จะได้อยู่แล้ว
มันหรือเปล่าเอามันไหม
ไหนลองขอลองอันนี้ขออันนี้
อันนี้ใบเตยกับชาไทยใช่ไหม
อันนี้นี่ว้า
หายากละ
มาหยิบแบบไม่เลอะหน่อยไหม
อ่ะรีวิว
เหลืออยู่แล้วแหละ
ลองชาไทยก่อน
ไอ้เอ้ยติดฟันยังไม่ได้ถอดยาง
ไข่เต่า
เฮ้ยอร่อยแบงค์
เอาเลยเจ๊ก่อนเลย
เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อย กินเลยครับผมเดี๋ยวกินเลย
99
โยดูดิมันยังดิ้นอยู่เลย อันนี้ดิ้นไหมอ่ะ ดิ้นเปล่า
เดี๋ยวได้ดูหน่อย
จริงอ่ะไหนดิ้นให้ดูหน่อยดิอาจ้าจ้าจ้า ต้องอย่างนี้ดิหว่า
นี่ครับร้านน้ำจิ้มเดียว
ครับผมเอา
ใครถือ
เอา ลองดิ ลองดิลองดิลองดิ
ไม่เห็นดิ้นเลยวะ
ถ่ายให้
เรารู้ได้ไงมันไม่ดิ้น
ถ่ายดินแล้ว
เดี๋ยวผมถ่ายให้
เรากินเลย
ตายอย่างวะพี่ เช็ดเลนมั่งก็ดีนะพี่น้อง
มันแค่นี้เว้ย
แกะมาแกะ
เราก็เลียวเกินนะเนี่ยรีวิวแบบเลียว
กินเลยกินตรงหน้าร้านเลยเรากินแบบหน้าร้านเลย
ไม่อร่อยคืนเงินน่ะ
ลงไป
ไม่อร่อยบอกเลย
ก็ไม่ดึงแล้ว อุ้ยมันยังดึงอยู่
มันยังดิ้นอยู่เลยครับ
แป๊บนึง
เยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลย
นี่เป็นไงวะ
เซมิ
เฮียอ๋อต้องจ่อพอมันโดนแล้วมันดิ้น ลองวาซาบินี้
วาซาบิก่อน
เพิ่ม
เฮ้ยหมอนมึงอ่ะ
อุ้ยติดไอ้เหี้ยไอ้เอ็มมันติดมันดูด
โอ้โห โอ้โห
อ่ะมอสกิน
ดู
นี่มันติดอ่ะ
เก็บน้ำจิ้มซีฟู้ด
หอมน้ำมันงา
มันมาแล้ว
หอมหอมเนี่ยวาซาบิ
มันคลิปยาก
แต่ยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน หมายความว่าอย่างไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป ซ่อนความรักที่มีเก็บไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที หากเธอต้องการให้ฉันมากกว่านี้ บอกมาเลยว่าตัวเธอรักที่มี บอกกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บ คิดไปเอง แต่ใช่ไหมว่าเธอ เจ้าไหวหวั่น และซับซ้อนเหมือนกัน ฉันไม่รู้อะไรคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียง ซ่อนความรักที่มีเก็บไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
ไอ้ปลาปักเป้า ปลาปักเป้า ตอนแรกคิดว่าอ้วกวานไม่งั้นรวยแล้วเมื่อกี้นะ คิดนึกว่าอ้วกวานแล้วเนี่ย เลียวเดียว
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร แค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป ซ่อนความรักที่มีเก็บไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที โอ้
แม่งยิ้มแปลกๆแล้ว
เสียงมันเข้า
เสถียรไหมเสถียรไหม
เสียงเข้า
จะ
ยิ้มถัดมา เขาไม่มี ไร ยิ้มไม่ทัน แค่ทักทาย หน่อยที่คนเคยรู้ใจ นั่งฟังเพลง ที่ร้องเพลง อยู่รักที่เสียไป นั่งกันไป นั่งกันไปแล้วเธอเดินมา พูดคุยสบายหรือไร ขอบคุณที่เขามาทักฉันเห็นเขาอยู่ตรงนั้นสายตาที่ไม่ไกลฝากไปบอกเขาที ไม่มีเราต่อไปรู้ตัวดีและเข้าใจฉันจะทำอย่างไรไม่ใช่ใครที่เธอรักอยู่ ฉันก็รู้ เดียวจากนี้ไป ฝากไปบอกเขาเลยว่าไม่เคยมีติดใจรู้ว่ารักกันเท่าไหร่ฉันต้องทำยังไงเก็บไว้ ฉันรู้ดี และเธอเลือกที่จะไปจบกันไหน เราจบกันแล้ว รักกันดี เห็นซึ้งกัน คนอย่างนี้ คงมั่นใจ Love 왜 다 내가 여기 있잖아. 너의 키스는 나로 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 빠져 있나 봐. 네가 받은 배려만 더 놀래. Love is you.
โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยอีกรอบโอ้ยอีกรอบโอ้ยอีกรอบ
왜 괜찮아 내가 여기 있잖아. 너의 키스만으로 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 빠져 있나 봐. 누가 받은 내내만 더 놀래. Love is you. I need you. Baby 너에게 하루 말 내가 했나 봐. Baby, baby, baby boy, love is you.
Love is you. Tell me, tell me, me, Love me, love me, me 또를 안 그죠. Kiss me, kiss me, 너라는 사랑해. 그래 in the morning, 너는 처럼. 그래, in the morning, 너는 처럼. 그래, morning, 너는 주는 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 요요. 그래, 많은 나는 많은 나를 행복했죠. I want you all my love. 그래, 빠른 는 나를 사랑해. All my love. 그리 뻔히 작은 너는 쓰러질까지는 너무나 또 있을게. L O V E go. Let's go to jungle fire. L O V E go. Let's get fire high. Let's set the fire to the sky. Let's tell it down, baby. Tell me, tell me, me don't start talk. Tell me, tell me, me son and gonna get. Love me, love me, me got it all. Kiss you, kiss you, 너라는 사랑해. 때론 네가 나를 너는 처럼. 그래, 나를 너는 처럼. 근데 너는 주린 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 요요. 그래 많은 나는 많은 너를 행복했죠. I want you all my love. 그리 빠른 표정 는 나를 사랑해. 그래 너를 oh my love. 그리 뻔히 작은 쓰러질까지는 너무나 또 있을게. L O V E go. Let's go to jungle fire. L O V E go. Let's take it fire high. L O V E go. Let's take it fire to the sky. Tell me about, baby. My love 그리 많은 표정 는 나를 사랑해. 그리 뻔해 뻔해도 oh my love. 그리 뻔해 지금 난 쓰러질까지는 너무나 또 있을게. L O V E go. L O V E go. L O V E boy. Let's take it fire R-O-V-E
ที่นี่บราซิลนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่บราซิลต้องทำท่าเลยเอ๊ะที่นี่บราซิล
Despacito,
เต้นดิพี่
Oh,
เต้น.
Parece de
เอาเพลงหล่อๆดิเอาเพลงหล่อๆดิ เออ เดี๋ยวเอาหล่อๆหล่อๆ เอาหล่อๆหน่อยหล่อๆหน่อย
ลาลา ไปในตอนที่ฉันคิดว่าเธอ หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันจะเป็นใครที่ฉันเข้าใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลกัน ใกล้ๆบอกน้องง่ายปากการังสีสันสดใสทะเลเรื่องราวต่างๆจะทำให้เรา เวลามีเธอด้วยสวยสักกว่า อยากได้แล้ว เธอคงดี สิ่งที่มาของคำว่าต้องการ ลาลาลา ฉันไม่ดูไม่ดำไม่ดี ลึกลงไป ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ชูไม่ดูไม่ดำไม่ดี มองฉันเขียนอีเมลเท่าไร บอกว่าขอลา ไปไว้ประเทศนี้ไปอย่าง ไปที่ ตาเชียร์ไป มีอะไรสำคัญมาก ดาวดวงนั้น มือของฉันเวลาที่เราจูบกันแต่ไว้รักทะเลเวลามีเธอดูสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้ว เธอคนดี เธอรู้ สิ่งที่มาคำว่าต้องการ ปั๊มจับจับ ปั๊มจับจับจับ ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ชูไม่ดูไม่ดำไม่ดี ลาลาลาฉันจะพาเธอไปชูไม่ดูไม่ดำไม่ดี ชีดาปาปา
ปักมานึกว่าแบงค์พัน <laughs> ฮาเลยนะ
เออตอนแรกกูรู้ว่าแบงค์พันไอ้เหี้ยกูจะลื้อเพลงเกาหลีที่กูรู้มันร้องมา
เออไอ้เหี้ย
กูชอบฟังเกาหลีแต่เพลงกูเป็นคนชอบฟังเพลงเกาหลีนะกูชอบเมโลดี้มันเมโลดี้มันสวย
เปิด เออเมโลดี้มันสวยดี
ใช่แล้วแม่งเพราะเลยแม่งยิ่งเพลงเศร้าๆนี่กูยังชอบเลยเหี้ย เพลงแบบซึ้งๆอ่ะ แล้วเสียงเกาหลีแม่ง ไอเพลงที่เอ็มร้องบิ๊กแบงมั้งไอเพลงอะไรที่มึงร้องที่เขาให้ทิปอ่ะที่เขาอันนี้เอ็มมันร้องจบไง มันร้องจบเลยได้ที่เพลงที่มึงร้องเพลงหนึ่งได้ร้องจบอ่ะแล้วเขาให้ทิปเราอ่ะ
เพลงอะไรวะเพลง
เกาหลีอ่ะ
ก็ที่มึงเล่นไง
เพลงอะไร ไม่มึงอ่ะร้องจบนะเพลงนั้นอ่ะ
ไหนเพลงไหน
ที่เราเล่นมั่วๆกันอ่ะ
ก็นั่นแหละกูร้องได้บิ๊กแบงร้องได้เกือบทุกเพลงแหละแต่มันต้องดูเนื้อหน่อย
แม่งเต้นกำนัง
เขาได้กำลังเหรอ
เออเกาหลีเต้นกำนัง
เออกูเล่นกันแต่
มึงไม่ถ่ายเขาไหม
ถ่ายไว้ดิ
มึงได้ถ่ายเขาตอนนี้ไหมเอ้ยจำ
ไอ้เหี้ยก็ตัว
วันนี้เรามาร้องเพลงเอ้ย
เออ
กูเต้นมึงไม่เห็นกูเต้นอ่ะมึงไม่ถ่ายกูแอบเต้น
หาย
คือแค่เล่นกำลังสไตล์ก็ จริงๆกูเล่นเพลงมึงน่าจะเล่นเพลงนี้เลยนะเนี่ยจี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 เบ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 จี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 เบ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 
เออ อันนี้นี่อันนี้ ไอ้ Wonder Girl ดีกว่า
너 무 나 뜨거 뜨거 뜨 거 스타일이 나
เล่นเพลงเนี้ยไอ้ Mad Boy อ่ะ
โอ้โห นี่ไงไอ้ Wonder Girl อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ I wanna nobody nobody but you
เออ Wonder Girl แปะแปะ
I wanna nobody nobody but you
กูเคยฟังใครร้องวะไอ้ที่ประกวดไว้อ่ะ
나 는 사 랑이 싫어 이 아니 고 싫 어
ไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะ
ชื่อกรมอะไรอ่ะ
I've been nobody
เออ
ที่เป็นทอมอ่ะ
nobody nobody nobody
นั่งชักว่าวอยู่นั่งชักว่าวอยู่ข้างริมฟุตบาทข้างริมฟุตบาทนั่งสาวแหน่ไป
지 분
สาวแหน่ไปโอ้ยจะโคตรเสียวโอ้ยน้ำจะแตก
หนัง 내가 띄우는 그 말하네
นั่งชักว่าว
넌 또 바래 같은 말하네 내 지나 근 너의 반다른 건 왜 든다니 구름은 내 나요 해
นั่งชักว่าว ตอนนี้มีหัวเสือกแล่นนะไอสัตว์
ยี่แม่งตื้อ
I wanna nobody nobody but you I wanna nobody nobody but you
เนี่ยนี่ร้านเหล้ารอบดึกอะแม่งเปิดเลย
나 는 사랑 싫 어 이래 아 니면 싫어 I've been nobody nobody
ว่าคิวจัดเลย
มันมีที่ไหนเขาเล่นเพลงเกาหลีบางวันน่าไปฟังวะ
nobody nobody ไม่มีตอนเนี้ย
บ้านเราอะ
บ้านเราไม่มีดิมีแต่ฮะ เดี๋ยวกูตอบให้เดี๋ยวกูตอบให้ฮะ
ที่รัก
ฮะ
กูซ่อนรูปมันนะ
เนี่ยตัวกูจะหายเหนียว ไอ้มอนแม่งเปิดกระจกอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยกู
ไอ้เฮียอยู่ชลบุรีแล้วเปิดกระจกดิแบงค์เปิดกระจกให้หมด
โอ้พอเลยไอ้สัตว์ เว้ยกูเหนียว
ทำไมอ่ะ กูมาไงแบงค์กูก็เปิดกระจก
เออ
ดูสาวดูอะไรไปเรื่อย
สรุปวันนี้มึงมาบ้านเจใช่ไหมเนี่ย
โอ้จะบ้า